ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตของพระพุทธเจ้า คือสมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ พระองค์ทรงมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆเพื่อแสดงหลักธรรมสุภาษิตที่พระองค์ทรงประสงค์เรียกเรื่องในอดีตของพระองค์นี้ว่าชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทานบางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก
สำหรับในตอนนี้เป็นตอนสุวิหารีชาดก ชาดกว่าด้วยความสุขอันเกิดจากการบรรพชา ในสมัยพุทธกาลหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวกแล้วนั้น พระภัททิยะซึ่งเป็นพระอนุชาได้เสด็จเสวยราชสมบัติ กรุงกบิลพัสดุ์สืบต่อสันตติวงศ์แวดล้อมอยู่ด้วยราชองครักษ์ผู้ถวายการอารักขาอย่างหนาแน่นและใกล้ชิด แต่พระองค์ก็ทรงปริวิตกต่อภัยอันตรายต่างๆอันจะพึงเกิดจากการประทุษร้าย อย่างเนืองนิดมิเคยมีความสงบและเป็นความสุขเลย เฮ้อเราน่าจะทำเช่นไรดีหนอ มีแต่คนมุ่งจะปองร้ายแย่งชิงราชสมบัติ มองไปทางไหนก็มีแต่ทหารรายล้อม ไหนจะต้องระวังตัว ไหนจะต้องแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเหล่าราษฎร โอ้ย นี่ชีวิตเราจะหาความสุขไม่ได้เลยหรือ สมเด็จพระภัททิยะจึงตัดสินใจพระทัยออกผนวกในพระพุทธศาสนา ได้บำเพ็ญเพียรจนหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ เดินทางภิกขาจารไปทุกหนทุกแห่งโดยลำพัง พระองค์ได้พบกับความสุขอย่างแท้จริง ด้วยไม่ข้องอยู่กับอิสริยยศและอันตราย จึงเปล่งอุทานขึ้นว่า เฮ้อ สุขจริงหนอ สุขจริง พวกท่านดูพระภัททิยะสิ พร่ำบ่นว่าสุขจริงหนอ สุขจริงหนอ เฮ้อ ช่างไม่สำรวมจริงๆ ถ้าอย่างนี้เราต้องนำความไปบอก พระองค์ พระศาสดาให้ทรงรู้ซะแล้ว จะได้ไม่เสื่อมเสียสมณเพศอย่างเรา ใช่ใช่ งั้นจะรออยู่ทำไม ไปไปไปกันดีกว่า พระภิกษุทั้งหลายผ่านมาได้ยินเข้า จึงติเตียนแล้วนำความไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ได้ทรงทราบ ข้าแต่พระองค์พระศาสดาท่านภัททิยะกระทำตัวไม่เหมาะสม เป็นสมณะแท้ๆ แต่กลับอุทานออกมาว่าสุขจริงหนอ สุขจริงหนอ จริงด้วยสงสัยยังอะไรอาวรณ์กับราชสมบัติเป็นแน่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านภัททิยะมิได้เปล่งวาจาออกมาเพราะอาศัย ในราชสมบัติกรุงกบิลพัสดุ์ และก็มิใช่ต้องการอวดอ้างความเป็นพระอรหันต์ ดังที่พวกท่านทั้งหลายหลงเข้าใจหรอกนะ นี่คือปกตินิสัยที่ท่านมีมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อได้ฟังดังนั้นพระภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลอาราธนา ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเล่าเรื่องราวในอดีตชาติของพระภัททิยะให้ฟัง พระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติแต่หนหลังด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ และตรัส แด่พระภิกษุทั้งหลายดังนี้ พุทธกาลสมัยหนึ่งในรัชสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี อย่างสงบร่มเย็นอยู่นั้น ยังมีฤาษีผู้มีความปราดเปรื่องผู้หนึ่ง มีนามว่าอุทิศจะ อุทิศจะฤาษีได้พิจารณาเห็นโทษของการครองเรือนและเห็นอานิสงส์ของการออกบวช เหตุไฉนชีวิตของเรานี้จึงมีแต่ความวุ่นวาย มีความสุขแต่เพียงกายภายนอก หาความสุขที่แท้จริงได้ยากยิ่งนัก เห็นทีเราจะมุ่งหน้าเข้าหาธรรมซะแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้น อุทิศจะ จึงนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ออกแจกจ่ายเป็นทานให้แก่คนยาก คนจน คนไร้ บ้านโอ้ย ถ้า อุทิศจะ ท่านเอาของมาแจกนะ พวกเรามารับกันเร็วๆ จำเริญจำเริญเถอะพ่อคุณ ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขในทานที่เรามอบให้ เอาแบ่งๆรับไปนะ ไม่ต้องแย่งกันนะได้ทุกๆคนเลย ช่างใจบุญสุนทานจริงๆ จากนั้นก็ตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษี มุ่งปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิจนได้ฌานโลกียสมบัติสมาบัติ8 มีลูกศิษย์ลูกหาถึง500คนเป็นบริวาร จนเป็นที่เคารพนับถือยกย่องของพระเจ้าพรหมทัตและชาวเมืองทั่วไปเป็นอันมาก ล่วงเข้าสู่ฤดูฝนมีฝนตกหนักไม่เหมาะแก่การเจริญภาวนาในป่า ฤาษีอาจารย์จึงพาศิษย์เข้ามาพำนักในเมือง พระเจ้ากรุงพาราณสีจึงพระราชทานพระราชอุทยานให้เป็นสถานที่บำเพ็ญภาวนา นมัสการท่านอาจารย์กำลังเข้าหน้าฝนแล้ว ข้าพเจ้าเห็นควรว่าให้ท่านอาจารย์พาคณะศิษย์มาเจริญภาวนาในอุทยานของข้าพเจ้าได้เถิด อยู่ในป่าฟ้าฝนตกจะไม่สะดวกต่อการภาวนาธรรม เจริญพรเจริญพรมหาบพิตร ช่างเป็นผู้มีน้ำใจจริงๆ อาตมาก็ขอขอบใจมหาบพิตรมากนะ จวบจนสิ้นฤดูฝน พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นว่าพระฤาษีอาจารย์นั้นชราภาพมากแล้ว จึงอาราธนาให้ท่านพำนักอยู่ต่อไป ส่วนลูกศิษย์ก็ให้กลับไปบำเพ็ญเพียรในป่าหิมพานต์กันเองตามลำพัง มหาบพิตรบัดนี้ก็หมดหน้าฝนแล้วอาตมาจะขอลาท่านไปเจริญภาวนาในป่าตามเดิมนะ ช้าก่อนท่านอาจารย์บัดนี้ท่านนั้นชราภาพมากแล้วหากกลับไปอยู่ในป่าตามเดิม คงจะลำบากมิใช่น้อยทีเดียวข้าพเจ้าใคร่ขออาราธนาให้ท่านอาจารย์พำนักในอุทยานแห่งนี้ต่อไปเถิด ส่วนลูกศิษย์ทั้งหลายนั้นก็ให้ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาในป่าหิมพานต์กันต่อไป เจริญพรเจริญพรอาตมาขอบใจมหาบพิตรมากนะ พระฤาษีอาจารย์ตัดสินใจพำนัก ในอุทยานและได้เรียกศิษย์คนโตมาบอกกล่าวและให้นำลูกศิษย์คนอื่นๆกลับไปเจริญภาวนายังป่าหิมพานต์ตามเดิม ต่อจากนี้ไปอาจารย์จะเจริญภาวนาอยู่ในอุทยานแห่งนี้ อาจารย์ต้องฝากเจ้าให้ช่วยดูแลศิษย์น้อยทั้งหลายด้วยนะ ขอรับท่านอาจารย์ท่านอย่าได้กังวลไปเลยข้าจะดูแลศิษย์น้องแทนท่านเอง ดีนะขอให้พวกเจ้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ งั้นข้าขอกราบลาอาจารย์เลยนะขอรับ เมื่อออกเดินทางกลับไปภาวนาธรรมในป่าหิมพานต์ ศิษย์ทั้งหลายก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างสงบโดยมีศิษย์คนโตเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อย หลายวันผ่านไปศิษย์คนโตก็เกิดคิดขึ้นถึงและเป็นห่วงอาจารย์ฤาษีขึ้น คิดถึงอาจารย์เหลือเกินป่านนี้ท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะ นี่ก็นานวันแล้วเห็นทีเราจะต้องไปเยี่ยมท่านในครั้งในเมืองสักครั้งหนึ่ง ศิษย์น้องทั้งหลายเราจะออกเดินทางไปเยี่ยมท่านอาจารย์ในระหว่างที่เราไม่อยู่ พวกท่านจงหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนากันด้วยความสงบเถิด ขอรับศิษย์พี่ท่านไปเถิดทางนี้ข้าดูแลเอง แหมเอาหน้าเชียวนะเจ้านี่ศิษย์พี่ฝากความคิดถึงถึงอาจารย์ด้วยนะ อย่าลืมบอกนะว่าพวกเราเป็นห่วง แมวไม่อยู่หนูน่าเริงสบายแฮศิษย์คนโตเดินทางมาถึงก็ได้พำนักในสำนักของอาจารย์ ขณะที่ศิษย์คนโตกำลังนอนอยู่นั้นพระเจ้าพรหมทัตก็ได้เสด็จมาเพื่อกราบนมัสการพระฤาษีอาจารย์เช่นกันเอ๊ะนั่นใครมานอนอยู่นะเป็นถึงนักบวชมานอนเพ้ออยู่ได้ช่างไม่สำรวมจริงๆขนาดเรามาแท้ๆยังไม่ลุกขึ้นมาให้การต้อนรับอีก ฤาษีผู้เป็นศิษย์แม้จะเห็นพระเจ้าแผ่น ดินพระเจ้าพรหมทัตเสด็จมาก็มิได้ลุกขึ้นถวายการต้อนรับตามมารยาทอันดีแต่ประการใด กลับนอนเฉยมิหนำซ้ำยังเปล่งอุทานออกมาอีกด้วยว่า สุขจริงหนอ สุขจริงหนอ พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรเห็นแล้ว ก็ยังรู้สึกขัดเคืองพระทัยจึงตรัสถามพระฤาษีอาจารย์ด้วยความกังวลว่า ข้าแต่พระฤาษีผู้เจริญ ดาบสหนุ่มผู้นี้เห็นทีจะฉันอาหารจนอิ่มหนำสำราญมากไปซะแล้ว ถึงคร้านที่จะลุกขึ้น ได้แต่นอนเปล่งอุทานสบายอารมณ์อันไม่ควรอยู่เช่นนี้ หาเช่นนั้นไม่หรอกมหาบพิตร ศิษย์ของเราผู้นี้เดิมก็เป็นกษัตริย์เยี่ยงพระองค์ เหตุที่อุทานออกมาเช่นนั้น หาใช่เพราะความอิ่มจัด แต่เพราะไม่ต้องการกลับไปแสวงหาความสุขจาก การครองราชสมบัติต่างหาก เมื่อพบว่าการได้ออกบวชเจริญภาวนาธรรมนั้นเป็นความสุขที่แท้จริง สุขยิ่งกว่าการเป็นกษัตริย์ ถือว่าเป็นสุขสองขั้นสองชั้นทีเดียว ก็เลยเปล่งอุทานออกมาเช่นนี้แหละมหาบพิตร ความสุขที่มาจากการออกบวชนั้นกล่าวคือสุขที่ไม่ต้องหวาดผวาจากการถูกปองร้าย สุขที่ไม่ต้องมีภาระอันยิ่งใหญ่หลวงในการดูแลทุกสุขของประชาราษฎร์ สุขที่ไม่ต้องเป็นภาระแก่ใครๆให้ต้องคอยดูแลป้องกันอารักขาความปลอดภัย ซึ่งนับเป็นความสุขขั้นแรก อันหนึ่งสุขจากการบรรลุธรรม เป็นสุขอันล้ำเลิศที่ไม่ต้องอาศัยบุคคลและวัตถุใดๆ นับเป็นความสุขชั้นที่สอง ดังที่ ฤาษีอาจารย์ได้กล่าวไว้ ชนเหล่าอื่นไม่ต้องรักษาผู้ใดด้วย ผู้ใดก็ไม่ต้องรักษาชนเหล่าอื่นด้วย ดูก่อนมหาบพิตรผู้นั้นแลไม่เยื่อใยในกามคุณทั้งหลาย ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุข พระเจ้าพรหมทัตสดับพระธรรมเทศนาด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่น เข้าพระทัยแล้วก็มิได้ถือโกรธดาบสผู้นั้นอีกต่อไป ข้าพเจ้าเข้าใจดีแล้ว ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าขอลากลับก่อนนะท่านฤาษีผู้เจริญ เจริญพรเถิดมหาบพิตร ดาบสผู้ศิษย์เอกก็กราบลาพระอาจารย์กลับสู่ป่าหิมพานต์บำเพ็ญเพียรต่อไป ส่วนพระอาจารย์ได้พำนับอยู่ณ พระราชอุทยานจนสิ้นอายุขัย เมื่อละโลกไปแล้ว ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกด้วยอำนาจฌานสมาบัติ ในพุทธกาลสมัยต่อมาลูกศิษย์ คนโตกำเนิดเป็นพระภัททิยะ พระ ฤาษีอาจารย์เสวยพระชาติเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับเรื่องเล่าในตอนนี้ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในตอนต่อไป วันนี้สวัสดีครับ